เซนเตอร์ค่ะปอก็เป็นพรีเซนเตอร์ Oppo ปีที่2ละแล้วก็ปีนี้หลังจากที่ได้ลองใช้นะคะ อยากแนะนำโดยเฉพาะว่าถ้าเรามาเจอกันตอนกลางคืนแบบนี้บ่อยๆ หรือว่า อย่างเราไว้ถ่ายรูปลูกในที่ที่แสงน้อย หรือว่ามีการเคลื่อนไหวตลอดอย่างเงี้ยก็จะตอบโจทย์กับคนที่ไม่ได้เป็นมืออาชีพ แต่ว่าอยากถ่ายภาพดีๆ อยากถ่ายคลิปดีๆค่ะ
มีฟีเจอร์อะไรพิเศษบ้างไหมคะตัวนี้
ถ้าถามปอมันจะมีระบบกันสั่นนะคะเขาเรียกว่า Five Axis Image Stabilization คือต่อให้วัตถุหรือลูกเราหรืออะไรก็ตามเคลื่อนไหวมากมายแค่ไหน มันจะล็อกทำให้ระบบประมวลผลมันแม่นยำแล้วก็ภาพแล้วก็คลิปออกมาชัดมากค่ะ
แบบจังหวะลูกแบบว่าติ๊ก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 ก็ได้เลย
ได้เพราะว่า ปอไม่ใช่มืออาชีพแบบถ้ากดวิดีโอปุ๊บมันจะมีฟีเจอร์นี้ที่คอยจับ ได้หมดค่ะ
ราคาจับต้องได้
ราคาจะใช้คำว่าคุ้มราคาดีกว่าค่ะ
ฝากหน่อยค่ะแม่
ฝาก สำหรับใครที่เป็นสาวกโอปโป้ค่ะแม่
ใครที่เป็นสาวก Oppo นะคะปอเชื่อว่าสาวก Oppo ก็จะมีแต่ละฟีเจอร์แต่ละฟังก์ชันที่ตัวเองชอบ แต่ถ้าคุณชอบถ่ายรูปชอบถ่ายคลิป โดยเฉพาะในที่ที่แสงน้อย หรือในเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแนะนำจริงๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ภาพสวยมากค่ะ
ถามถึงเรื่องหุ่นหน่อยค่ะเอวสับมากค่ะแม่
อุ้ย
โอ้
เท่าไหร่นะคะเหลือตอนนี้ เหลือเท่าไหร่ครับพี่ปอ
22
ถ้าวันนี้ถ้าลองวัดมา เท่าไหร่นะ 24ไม่ได้เล็กเพราะว่าสะโพกปอใหญ่
24
อ่า
เขาเรียกว่า
คนก็เลยเข้าใจว่าเอวมันเล็กแต่จริงๆก็คือ24ปกติค่ะ
แต่จริงๆก็คือลดลงมาจริงๆ
ลดลงมาจริงๆตอนนี้น้ำหนักก็จะ ผอมกว่าตอนแต่งงานนิดหน่อย
เท่าไหร่คะนิดหน่อยนี่
ค่ะ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แม่
ไม่กล้าบอกน้ำหนักเลยเพราะว่าบอกมาก็คือคนน้ำหนักปกติคนนึงไม่ได้ผอมอะค่ะแต่ว่า
บอกเลยค่ะ
ถ้าถามว่าตั้งแต่คลอด ตอนคลอดกับตอนนี้มันก็ลดมาประมาณจะ20โลนะคะ อุ้ย
ยังไง
ให้พี่ลดเธอตอนนั้นพี่ไม่ได้จริงๆอย่างนี้เลย
อะไรในเหตุผลที่เราอยากจะลดเพราะอะไรแรงบันดาลใจ
ที่ แรงบันดาลใจเพราะว่า พอคลอดน้องปอก็ เลี้ยงลูกให้นมก็คือปล่อยตัวเองกินดีๆอยู่กับลูกเลยอะไรเงี้ยจนพอลูกโตแล้วเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาดูแลตัวเองให้ ตอนลูกเล็กๆแล้วเรายังน้ำหนักมากกว่านี้ วิ่งตามลูกแล้วเราเหนื่อยเวลาลูกว่ายน้ำปีนเขาเราก็แบบ อยากมันไม่คล่องตัวค่ะพอลูกโตไปโรงเรียนเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีข้ออ้างแล้วนี่นาที่เราจะกลับมาดูแลตัวเองก็เลย ออกกำลังกายกลับมากินระวัง
กี่เดือน
ซึ่ง3ปีพี่ใช้เวลาลดแบบค่อยๆลด
อ่าก็คือไม่โหด
ค่อยๆลดมันไม่โหมเลยเพราะว่าเหมือนปอลดน้ำหนักมาตลอดชีวิตอะเหมือนอยู่ดีๆลดเร็วๆแบบมีทางลัดเยอะๆเหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันก็เด้งอะค่ะตอนหลังเลยได้บทเรียนว่าไม่เอาละค่อยๆลด ใช้เวลา3ปีกว่าที่มันจะค่อยๆลดอะค่ะ
สามีว่ายังไงคะเห็นหุ่นใหม่
แล้วอย่าง
ก็
เหมือนได้แฟนใหม่หรือว่า
สัก ระหว่างทางก็คือเพื่อนหรือว่าพี่โอ๊คหรือว่าครอบครัวก็คอย support แหละมันโตแล้วจะไม่มีมันจะไม่มี moment ที่แบบเพื่อนลดน้ำหนักแล้วชวนไปกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะ support กันว่าอ๋อกำลังดูแลตัวเองก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แม่ก็ทำคอนเทนต์กินกับแบบพวกพี่อะไร
ใช่แต่ปอมีรายการกี้ซดอบซดกับปุกกี้แต่ว่าบุญบาปอาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นเราก็มีอาการแบบเดี๋ยวกรดไหลย้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาหารไม่ย่อยมันก็ทำให้แม่กับแม็กกี้เนี่ยกินไม่ได้มากเท่าสมัยสาวๆอย่างเวลาไปถ่ายรายการก็คือ ไปถึงร้านแล้วก็กิน
กินรู้รส
แล้วก็ กินโอ๊ยแต่กินจริงจังเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้กินอะไรเลย ถ้าสมัยสาวๆพอทำรายการอาหารอย่างเงี้ยเช้าจะกินไปกองอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้คือพุ่งไปที่ร้านแล้วกินให้เยอะที่สุด
อ่า
แล้วจบ
ก็
ซึ่งศักยภาพของโอปอลกับปุกกี้ก็คือได้วันละ1ตอนจริงๆเพราะว่าท้องอืดแล้วก็ต้องใช้ยาช่วยย่อยอะไรเงี้ยมันก็จะกินได้แค่นั้นไงค่ะ
แต่พอเห็นรูปร่างวันนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น3
พอใจไหม
ปี
มันค่อยๆจนพี่ก็ไม่รู้สึกแต่ว่ามันรู้สึกปีนี้โดยที่แบบ รู้สึกตัวอีกทีคือไซส์เสื้อผ้ามันเปลี่ยนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนยกตู้เลยไหมคะ
ยกตู้ดีใจมากแต่ว่า3ปีนะคะซึ่งไม่มีทางลัดเลยคือไม่อด ไม่งดใช้วิธีลดแล้วก็ออกกำลังกายอย่างถูกต้องเพราะเรามีบทเรียนแล้วอะ แต่ว่า เคล็ดลับไม่มีเคล็ดลับเลยเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
แล้วมีน้องอลันชมไหมคะคุณแม่เอวเล็กลงสวยขึ้น
ลูกไม่เคยชม <laughs>
ยังเหมือนเดิม
แม่ผอมแล้วก็ไม่ชมเหรอคะ
ลูก ก็ยังไม่รู้ว่าแม่ต่างไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ มีความสุขขึ้นกับการที่เราทำ activity กับลูกได้จริงๆอ่ะคือเราปอพาลูกปีนเขาปอพาลูกไปป่าคืออาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยโดยที่เราเดินได้โดยที่เราไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกไม่ชมแต่สามีล่ะคะ
ก็ ปอว่าพี่โอ๊คจะเน้นความ healthy เหมือนกับถ้าเขาเห็นเราดู healthy ขึ้นโดยที่ลดอย่างถูกวิธีไงเขาจะโอเค
เขากำกับเลยไหมคะ
ไม่เขาจะใช้วิธีปอจะถามเขาเพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงแต่เราจะไม่ไปแบบเขาจะไม่เคยบังคับเราเลยพี่โอจะไม่เคยบังคับแค่ถ้าเราเริ่มที่จะถามเขาว่าหรือปองงดแป้งไปเลยดีไหมอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าอย่าเลย เดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวทางลัดแบบนั้นเดี๋ยวมันก็อ้วนกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างช่วงระยะทาง3 ปีมันแบบมีแบบเอ้ยพอละเหนื่อยละพอละอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตลอดนะพี่ 3ปีเนี่ยก็สมมติอาทิตย์ละ7วันพี่ก็จะฮึบได้5วัน อีก2วันพี่ก็เละเทะแล้วพี่ก็รู้สึกว่ากลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็ยังพอกู้ตัวเองกลับมาใหม่คือไม่ให้ตึงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้คลั่งอะไรขนาด
ไม่ก็ตอนกลางวันนี้พี่กินกล้วยแขก8ชิ้นกับขนมถ้วย4
กลางวันนะแม่เนาะ
ตอนกลางวัน
ก็คือยังตามใจปากได้อยู่
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวด้วย สำหรับวันนี้พี่ก็กินแค่เนี้ย อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่โอปอล์ใช้วิธีการ balance
ใช้วิธี balance คือปอเรียนรู้แล้วว่า ปอแก่แล้วอย่างเงี้ยถ้าจะให้ปอกินแต่อาหาร clean หรืออะไรเงี้ยอยู่ไม่ได้หรอกมันจะต้อง balance ถ้าปอกินอย่างที่ปอบอกเช่นขนมถ้วยหรือกล้วยทอดอ่ะปอวิ่งตายเลยนะแล้วก็วันต่อมาคือกินน้อยหรือเย็นเนี้ยกินเบามากๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือผอมขนาดนี้แล้วแสดงว่าปิดจ็อบเรื่องน้องแล้วเพราะว่าหุ่นกลับมาแล้ว
จากวัยด้วยจากชะตาชีวิตที่ผ่านมาก็คิดว่า <laughs> ปิดจ็อบเรื่องลูกไปนานแล้วค่ะคิดว่า2คนพอ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะในช่วง
ตอนนี้ลูกป.6 ขวบแล้วก็ กลายเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะเข้าใจทุกอย่างหลอกล่อไม่ได้คือสมัยก่อนเรายังหลอกล่อเหมือนหลอกเด็กได้อะตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะรู้เรื่อง
เขารู้เรื่องรู้ทัน
แต่สองคนต่างกัน
สองคนต่างกันมากค่ะก็อลินก็คือปอจริงๆอะให้ตายเถอะแล้วก็อลันก็คือพี่โอ๊คไปเลยมันก็เลยปอกับพี่โอ๊คก็เลยเดาทางง่ายในการดูลูกไง
เขามีถามไหมว่าแบบเออแม่อยากมีน้องนะหรือ
ไม่เคยมี moment นี้ในครอบครัวเลย ค่ะเหมือนเขาเติมเต็มกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงโควิดถ้าบ้านอื่นที่มีลูกคนเดียวคงเหงาแต่ว่าลูกเราสองคนเขาเลยแบบ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์
อุ้ยตอนนี้
กลับไปแล้ว
แต่โรงเรียนเปิดแล้วค่ะ
เอาแม่ดีใจแม่สวดมนต์เลย
ถึงกับว่า
คือตอนออนไลน์แล้วลูกสองคนใช้สองคอมแล้วปอต้องวิ่ง
เออ
อันนั้นเราอาจจะผอมจาก moment ช่วงนั้นก็ได้ <laughs> คือช็อก
ตัวเขาก็ happy ไหม
อะไรนะคะ
ตัวเขาก็ happy ไหมคะ
พอได้กลับไปโรงเรียน
โอ้ happy มากเพราะว่าเด็กเขาคิดถึงเพื่อนแล้วก็พัฒนาการมันจะอยู่จากการได้เจอคนในคลาสอะไรแบบเนี้ย
ได้เจอเพื่อน แต่ทีนี้ความระมัดระวังล่ะคะแบบ
คือปอว่าตอนนี้เราเรียนรู้แล้วว่าเราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งรับเมื่ออะไรจะเกิดละคือช่วงระลอกแรกเนี่ย การมีเด็กสักคนเป็นคือเรื่องใหญ่มากตอนนี้คือเป็นก็หยุด <laughs> เบรกเป็นแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั้งรับให้เต็มที่อะ
แต่โรงเรียนก็มีมาตรการ
ตอนนี้เพราะว่าทุกโรงเรียนมีมาตรการอย่างมาตรการโรงเรียนอลินอลันดีมากค่ะ เราก็เลยไว้วางใจ ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่ปอ insert นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
โชว์เอวสูงหน่อยค่ะแม่
น่ากิน
มาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอบคอลเลคชันใหม่โอบคอลเลคชันใหม่
โอ้เอวเท่าคอเลยค่ะตอนนี้
แม่ก่อนเรื่องนี้ เออ นิ้วชนแล้วได้
อันนี้นะคะ